ทุกคนข้างหน้าของเราตรงนั้นนะรถไฟนะคะ เป็นทางรถไฟค่ะ ทางรถไฟแล้วก็มันจะเป็นเขา ไม่รู้ว่าทุกคนมองเห็นชัดหรือเปล่า จะเป็นรถไฟแต่รถไฟส่วนใหญ่จะเป็น รถไฟขนส่งสินค้าค่ะ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ที่เวลาเราขับรถมาแล้วเรามอง จะเป็นขนส่งสินค้า ทิปทิปแงนแงนกล้องขึ้นนิดนึง เพราะว่า พยายามหลีกเลี่ยงป้ายทะเบียนเนาะ แต่ก็เอาเท่าที่ได้นะคะทุกคน ชมบรรยากาศ ที่นี่ ชลบุรีจากบางพระมุ่งหน้าเข้าไป ศรีราชาค่ะ มุ่งหน้าไปศรีราชาเนาะ ถนนก็ยังทำไม่เสร็จเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เดี๋ยว เราจะเลี้ยวไปทางทะเลนิดนึง เอาบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะ ไหนๆเราก็ มาเส้นนี้แล้วเพราะปกติทิพย์จะไม่เลี้ยวตรงนี้นะ ทิพย์จะทิพย์จะไม่ได้เลี้ยวตรงนี้ ทิพย์จะไปทางลัด อืม บนท้องถนนก็จะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ขับขี่ปลอดภัย ขับขี่ปลอดภัยทุกคนทุกเส้นทางนะคะ วันนี้กล้องทิพย์ตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ขยับแน่นอนวันนี้ เพราะปกติกล้องทิพย์จะตีลังกานะทุกคน <laughs> ตีลังกาก็คือ มันไม่มั่นคงที่วางโทรศัพท์ แต่วันนี้ทิพย์คิดว่าโอเคแล้วแหละ นะคะ ความเร็วที่ทิพย์ขับตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันดูเหมือนเร็วนะทุกคน แต่ว่าความเร็ว จากจากไมล์หน้ารถมันเป็นเท่านี้จริงๆ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ตอนนี้เบาลงแล้ว เหลือที่ หกสิบห้า หกสิบห้า หกสิบ เพราะว่าเข้าเขตชุมชน ข้างหน้าก็จะมี เป็นเขตชุมชนเป็นตลาดแล้วค่ะ ศรีราชา หลายๆคนอยู่ที่นี่ หลายๆคนเคยมาธุระ มาเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ ขับรถเที่ยว จริงๆทิพย์จะแวะไปทะเลแต่ทิพย์กลัวน้ำลดอะฝั่งนู้น ก็เลยมาตรงสะพานตรงนี้ก่อน ถ้าน้ำลดเราก็จะมองเห็นวิววิวอื่นเนาะ ถ้าเลี้ยวไปตรงนั้นน้ำลดมันไม่มีไม่มีวิวอื่นให้เลือกแล้ว ตรงที่ทิพย์จะไปนี้น่าจะมี ไหนๆเราก็มาเราก็คำนวณแล้วว่าไม่น่าจะเสียเที่ยว รอสัญญาณไฟนิดนึงนะคะทุกคน เราไม่ได้ตรงเนาะเพราะเราจะเลี้ยวขวาเลนนี้จอดรอสัญญาณค่ะ ไม่หนาวแล้วนะทุกคนที่ศรีราชาค่ะ ร้อนอยู่วันเอ้าหนาวอยู่วันเดียวที่เหลือก็กลับมาอบอุ่นแล้วก็ร้อนเหมือนเดิมจ้า ได้ใส่เสื้อกันหนาวกับเขาไปวันหนึ่งหรือสองวันนี่แหละ ยังมีการยังมีการไปเอฟมาเพิ่มอีกนะ เสื้อกันหนาว คือนานๆเราจะใส่แต่เราก็แบบอยากมีใหม่สักตัวเนาะพอเขาส่งเสื้อกันหนาวมาถึงเท่านั้นแหละทุกคนเอ้ยร้อนจ้อย ก็เลยไม่ซักเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมันเก่า พอจำเป็นต้องใส่จริงๆอ่ะค่อยเอามาซัก รักษาความใหม่ไว้ก่อนนะคะ นี่เราก็จะเลี้ยวไปแล้ว ไปเลี้ยวไปแล้ว อันนี้คือทางไปทะเล ทางไปทะเลนะคะ ตามสถานที่ราชการเขาก็จะตกแต่งหน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียน หน้าอำเภอ สถานีตำรวจทุกอย่างก็จะเป็นขาวดำเนาะ ยังอยู่ในช่วงไว้อาลัยอยู่ ถ้าเลี้ยวเข้ามาโซนนี้รถก็จะติดนิดนึง ก็ค่อยๆไป ชมเมืองไปด้วยกันค่ะ ว่ามีขบวนอะไรสักขบวนเนาะบัดที่นี่เนาะ เหมือนพาทุกคนมาเที่ยวเลยนะนั่น ทุกคนเขามีขบวนพาเหรดหรือเปล่า เนี่ยค่ะ อ๋อ ขบวนพาเหรดของโรงเรียน โอเค เที่ยวชมไปด้วยกันค่ะทุกคน มาเจอด้วยความบังเอิญเนาะ โรงเรียนศรีราชา เป็นโรงเรียนมัธยมของอำเภอศรีราชานะคะ อันนี้คือขบวนพาเหรด โอ้ สวยจังเลย เราขับช้าๆ คันข้างหลังก็ต้องใจเย็นๆเนาะ เพราะเราเก็บบรรยากาศด้วย น่าจะเป็นกีฬาสีเขานะคะ สวยสวยสวย ว้าว อ่าฮะ น่าสนุกจังเลยเด็กๆ ใส่ชุดนักเรียนแบบนี้เรียบร้อยดีจัง ข้างหน้าเป็นหอนาฬิกานะคะทุกคน เป็นหอนาฬิกา เก่าแก่ หอนาฬิกาเก่าแก่ <coughs> นี่ด้านขวามือเราคือทะเลแล้วนะคะ นาฬิกาตรงเป๊ะ เฮ้ยไม่ตรงทุกคน ตอนนี้มันแปดโมงสิบเจ็ดแต่นาฬิกาข้างบนเก้าโมง เก้าโมงสิบนาทีด้วยจ้าบ่แมนบ่แมน บือบือบือ <laughs> นาฬิกาบ่ตรงจ้า อันนี้คือโรงเรียนของน้องๆเมื่อกี้นะคะ สีม่วงๆ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปที่ทะเล อืออ๋อเขาเดินเข้าไปในทะเลนี่นะอ๋ออ๋อโรงเรียนเดียวกันโรงเรียนเดียวกันเขามีหลายสีทุกคน โอ้เขาได้มองยางดีตัวละจ้ะ <laughs> ได้มองยางดีนะเด็กๆ ที่ไม่ได้ตั้งใจเลี้ยวมาชมขบวนพาเหรดนะทุกคนที่จะมาทะเลแต่ว่าตอนนี้ทะเลน่าจะไม่มีที่จอดทุกคนสังเกตสองข้างทางนะคะ สังเกตสองข้างทาง รถเต็มบัดที่นี่พี่น้อง ด้วยความบังเอิญ อาจจะบังเอิญ เพราะว่าโชคดีเนาะทุกคนก็จะได้เห็นบรรยากาศ น้ำทะเลก็บ่ได้ลดก็จังทิพสันนิษฐานนะพี่น้อง น้ำทะเลก็แบบว่าขึ้นมาทุกคนมองไปทางซ้ายมือขวามืออันนี้คือสะพานเนาะสะพานแล้วก็ซ้ายขวาก็เป็นทะเลโอ้เด็กๆน่ารักสาวหลายแท้เนาะเดี๋ยวเราก็จะขับรถหลบคันนี้นิดนึง <coughs> เขาห้ามเข้ามาเหรอทำไมเขามองเขามองทิปเหมือนทิปขับรถผิดไม่ใช่นะเขาไม่ได้ห้ามเข้ามานะ <laughs> เขาก็ถูกอยู่นะทุกคน เขาไม่ได้ปิดถนนเนาะนึกถึงตัวเองนะพ่อพ่อแม่แม่ที่มีลูกเดินอยู่ในขบวนต้องร่วมกิจกรรม ก็เดินตามถ่ายรูปลูกเก็บไว้เนาะเก็บไว้ให้ดูตอนโต เด็กๆเขาน่ารักสมวัยอันนี้สีแดง บรรยากาศดีเหมาะแก่การออกกำลังกาย <laughs> ช่างภาพช่างภาพน่ารักบรรยากาศดีจังเลย พาทุกคนนั่งรถเที่ยว พูดอะไรบ่นไปเรื่อยยายแลมใช่ไหมยายแลมไม่ได้บ่นไปเรื่อยทุกคนยายแลมมีเรื่องเล่าตลอดเวลานะคะ อันนี้คือท่าเรือที่ทิพย์เคยมาถ่ายเนาะมีเรืออุ๊ยวันนี้น้ำน้ำเป็นสีสวย น้ำไม่มอมแมมน้ำสะอาดนะทุกคน ข้างหน้าคือวัดเกาะลอยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวรถตรงนี้ตรงวงเวียนเกาะลอยตรงนี้แล้วเราก็จะกลับบ้านค่ะ อันนี้เป็นการนั่งรถเที่ยวกับชะแลมจบทริปค่ะทุกคน <laughs> ดูวัดที่อยู่บนยอดเขา วัดเกาะลอย แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิม ถ้าตรงไปข้างหน้านั้นก็คือท่าเรือท่าเรือไปเกาะสีชังนะคะ ที่ทิพย์เคยเคยไปยืนถ่ายแล้วเนาะ อันนี้เราวนรถกลับนะคะทุกคน วนรถกลับ เราเที่ยวศรีราชาได้พอประมาณแล้ว จบทริปพี่น้อง ดูท้องฟ้าซะก่อน โอ้ยคืองามทาราบัดที่นี่ ว่าสิจบทริปไหม ทุกคน สวยมาก มันถ่ายถ่ายทะลุกระจกรถทิพย์เนาะจะ ถ้าเป็นใสๆอะคงสวยมาก อันนี้มันเป็นยังมีมีความฟิล์มกรองแสงแบบคั่นอยู่เนาะ โอเคค่ะทุกคนคนทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวทิพหาทางกลับบ้านก่อน <laughs> หาทางกลับบ้านก่อนทุกคน แซงขบวนพาเหรดไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ